สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก อี โอ เค นะครับ หนึ่ง เปิด Eagle of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eagle of Know และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag อี โอ เค แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
ถ้ากล่าวถึงภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับรถซิ่ง คงต้องมีหนังเรื่อง Initial D เป็นหนึ่งในคำตอบแน่ๆ Initial D เป็นการ์ตูนที่โด่งดังมาก่อนจะสร้างเป็นภาพยนตร์ ด้วยเหตุนี้เองทำให้กระแสตำนานรถส่งเต้าหู้ แห่งเทือกเขาอากินะ หรือ Toyota Corolla เอ อี แปดสิบหก โด่งดังเป็นพลุแตก ตระกูล เอ อี แปดสิบหก แบ่งรุ่นหลักออกเป็นสองแบบได้แก่ เลวิน ที่ใช้ไฟหน้าแบบธรรมดา และ ทรูโน่ ที่ใช้ไฟหน้าแบบป๊อปอัพ แบ่งเป็นสองตัวถังคือ สองประตูคูเป้ กับ สามประตูท้ายลิฟต์แบ็ก เครื่องยนต์จะเป็นรุ่น สี่ เอ จี อี แต่ก็จะมีแบ่งอีกคือ ในญี่ปุ่นจะเป็นรุ่น สี่ เอ จี อี ยู Double Overhead Camshaft ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี กำลังสูงสุด เก้าสิบหก กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ฟุต ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แต่ในอเมริกาจะใช้เครื่อง สี่ เอ จี อี ซี ต่างที่กำลังสูงสุด แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า ที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบเจ็ด ปอนด์ฟุต ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที และด้วยความนิยม โตโยต้ายังออกรุ่นพิเศษ สอง รุ่นได้แก่ Apex ซึ่งมีทั้งสองตัวถัง และ จี ที วี ที่มีเฉพาะในรุ่น Trueno ต่างกันที่ออปชั่น เช่นได้ล้อที่กว้างกว่า ดิสเบรกด้านหลัง และการตกแต่งภายในที่จัดเต็มมากกว่าครับ ในช่วงที่ยังอยู่ในสายการผลิต เอ อี แปดสิบหก ถูกใช้เป็นตัวเลือกที่นิยมในการแข่งขัน โดยเครื่องที่นิยมวางใน เอ อี แปดสิบหก ช่วงนั้นก็คือ สี่ เอ จี แซด อี ภายหลังก็ถูกรุ่นที่ใหม่กว่า อย่าง เอ อี เก้าสิบสอง และ เอ อี หนึ่งร้อยหนึ่ง มาแย่งบทบาทไป และผู้ที่ทำให้ เอ อี แปดสิบหก กลับมาเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบันก็คือ เคอิชิ สึชิยะ หรือ Drift King ที่นำ เอ อี แปดสิบหก มาใช้ในการแข่งขันลงเขา ซึ่งสามารถทำคะแนนได้ดีกว่าคู่แข่งทุกคน โดยใช้เทคนิคการดริฟต์ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ เอ อี แปดสิบหก ถูกนิยมนำมาแข่งดริฟต์กันอย่างกว้างขวาง และ เอ อี แปดสิบหก ก็ถูกสานต่อความนิยม เมื่อ เอ อี แปดสิบหก Trueno ถูกจับมาเป็นพาหนะหลักของตัวเอกในการ์ตูนเรื่อง Initial D ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก จนถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และเกมอีกหลายภาคเลยทีเดียวครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ